สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก และก็สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตีมานะคะ เลิกเรียนแล้วนะ เราก็รอเรือเรือมาแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปทำงานต่อเสร็จงานเราก็กลับบ้านนะคะ ไปหาตีน้อยกันนะทุกคนเนาะ พรุ่งนี้ก็รับจ้างเลี้ยงน้องนะคะ ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปทำงานต่ออีกพรุ่งนี้นะคะ ก็ทำงานวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนดู แดดดีมากเลยนะคะ คนมารอเรือเต็มเลยค่ะ อันนี้เรือเราที่เราจะนั่งมาแล้วนะคะทุกคน มาแล้วมาแล้ว รัดวิกซุนดานะคะ นี่ซุนดานะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ โอ้เรือลำใหญ่มากๆเลยค่ะ ให้ดูกันไกลๆนะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะ อากาศดีเวอร์มากๆเลยค่ะ อาจจะถ่ายไม่ครบแปดชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีตอนพระอาทิตย์นะคะ ขึ้นนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ สวยมากมายเลย เดี๋ยวเอามาให้ดูท้ายคลิปกันนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ แดดจ้ามากเลย ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมห้องเราก็คือผู้ชายสองคนนี้นะคะ ที่ยืนอยู่ อ่าเรียนเก่งมากเลยนะคะ เตรียมอย่าถามตีไม้แล้วว่าเรียนเก่งไหมนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตีไม้ขึ้นเรือแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เราเจอกันนะคะ แล้วก็เจอกันแต่อ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่อื่นกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นให้ดู โอเคค่ะ ไปค่ะ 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 ไปค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาดูน้องหงกันนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ถ่ายคลิปไว้นะคะ เดี๋ยวก็ เราก็จะลงคลิปให้ทุกท่านดูนะคะ นี่นะคะ เสร็จจากคลิปนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปกินข้าวนะคะอ่า พี่ๆเขาเรียกไปนะคะ โอ้ นานๆจะได้ออกบ้านทีนึงทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามีอะไร เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้คลิปยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูเนาะ เพราะว่าบางทีถ้าตีไม้ไลฟ์ตอนเอ่อทำคลิปตอนมีกับข้าวอาจจะไม่ได้พูดนะคะ ทุกคน ยังไงก็คิดถึงเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีไม้โนเวด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้บรรยากาศก็เย็นๆหนาวๆนะคะ ทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าหนาวมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ถ่ายระยะใกล้ให้ดูนะคะ วันนี้น้องหงก็มีสามตัวเลยนะคะ อ่า แต่ก่อนมีสองตัวเนาะ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสามนะคะ ทุกคน เอาบรรยากาศนะคะ แดด มีแดดนะคะ ทุกคน แต่ขอบอกว่าหนาวมากๆเลยนะคะ หกองศาเจ็ดองศานะคะ วันนี้แบบ เป็นแบบที่แบบชนิดที่ว่าโอ้โห วิ่งผ่านน้ำเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าบ้านตี๋มายเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหนาวมากๆทุกคน แต่เราก็มีอุ้มอยู่นะอุ้มร้อนนะคะ ก็อาทิตย์หน้าตี๋มายก็จะไปซื้อนะคะพรมนะคะ เอาไว้นะคะอ่า พื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกชายนั่งอะไรมันจะได้ไม่เย็นพื้นนะคะ ทุกคน นะคะอาทิตย์หน้าก็จะซื้อของเพิ่มมานะคะ เข้าบ้านนิดนึงแล้วก็ เดือนหน้าตี๋มายก็จะทำโรงทานแจกผ้าห่มหกสิบผืนสำหรับ พี่น้องป้องปายนะคะ บ้านเราบ้านโพนสวรรค์นะคะ ก็จะมีอาหารสองร้อยกล่องนะคะ ที่ตี๋มายจะเอาไปแจกนะคะ พี่น้องบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ มาเอาบุญนำกันพี่น้องโดนๆปีละครั้งนะคะ ที่จะเฮ็ดนะคะ พี่น้อง นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศ เราจะถ่ายแบบระยะไกลระยะใกล้ให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ ว่าสวยงามเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องเอ้ยนะคะ ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ห่างหายกันไปวันสองวันก็ อ่า ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ส่วนใครที่อ่า จะจากไปก็ยินดีนะ ส่วนคนที่ยังให้กำลังใจตี๋มายอยู่อยู่เป็นเพื่อนตี๋มายตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ ทุกคนอ่านี่นะคะ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากเจ้าเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ งามหลายค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุปุสุคน อุ้ย งามแห้งเด้อพุ่นน่ะอุ้ยปลานะคะ เยอะแยะมากมายอุ้ยมีเงาตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เขาก็จะพาหมาพา อะไรมาเดินเล่นนะคะ ตี๋น้อยเขาก็รอรออยู่บ้านพ่อเขาแต่ว่าตี๋น้อยก็จะอยู่กับไมค์นะคะ ถึงอาทิตย์หน้าเลยดีใจมากๆนะคะ ลูกมาอยู่ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นของขวัญชิ้นดีงามของเราก็คือลูกของเรานี่เองนะคะ อ่านะคะ ทุกคนดูนะคะ ก็มีน้องหงมานะคะ ให้ อ่าทุกทุกท่านดูนะคะ จะได้ไม่เบื่อไม่ซีเรียสกันเนาะว่าโอ้ทำไมถ่ายแต่ที่ที่เดิมๆเอาแต่แบบนั้นไม่ให้ดูก็กลัวนะคะ ทุกคนก็คอนเทนต์ตี๋มายก็เป็นนี่แหละค่ะบรรยากาศเพราะว่าชอบนะคะ ชอบวิวสวยๆบรรยากาศดีๆ แล้วก็ชอบลุยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ลุยก็มันมีปัญหาหลายอย่างเนาะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาทุกวันจะรู้นะคะ ว่าปัญหาตี๋มายคืออะไรนะคะ แต่ก็ไม่ต้องอันนั้นบางคนไม่เข้าไม่เคยเข้ามาเลยเข้ามาค่ะโอ้ดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ทุกคน นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ยืนอยู่จุดๆที่เขา เป็นนะคะ เราถึงไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะคะ สิ่งเดียวที่เราจะให้กันได้ก็คือกำลังใจดีๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อยู่ประเทศอะไรนะคะ คนไทยไกลบ้านก็ต้องการกำลังใจดีๆ จากพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะคะ ตี๋มายเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังรักแล้วก็คิดถึง เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรผิดพลาด ตี๋มายก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน ยังไงก็อย่าถืออย่าซากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้จำได้ไหมที่ไหน ก็ที่เดิมเรานี่แหละค่ะนะคะ ตีไม้ก็ได้ลงมากับบรรยากาศที่เขาเรียกว่าอะไร จุดที่อ่าเราเคยมาประจำเนาะตรงนี้เนาะอ่า ทีนี้ตีไม้ก็ย้ายขึ้นไปข้างบนแล้วก็นานๆก็จะลงมาทีนึงนะคะ ทุกคนก็เวลาอากาศอากาศดีนะ แต่ว่าหนาวมากเลยค่ะทุกคน <laughs> นะคะ นี่ยังไม่ถึงหน้าหนาวเลยหนาวแล้วนะคะ ทุกคนถ้าอ่าโนเวย์เหนือสุดก็หิมะลงแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โห รับไม่ได้จริง ๆนะคะ ทุกคนยังไงตีไม้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตื่นเป็นสุขทุกข์ไม่มีเงินไหลกองทองไหลมานะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อนะคะบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทั่วตาไปไสมาไสมีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดปีตลอดชาติและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืม เข้ามาให้กำลังใจตีไม้กันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้ามาหลายๆค่ะพี่น้องนะคะก็บ่มีอีหยังหลายนะคะนี่เห็นบ่บรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะคะ ทุกคนมันจะค่ำเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันช่วงหน้าหนาวเนาะมันจะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วก็มันจะค่ำลงนะคะ ประมาณสี่ห้าโมงก็มืดแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็ต้องมีไฟฉายติดตัวไว้ตลอดนะคะ อืมเห็นไหมเรือก็แล่นๆอยู่นะ แต่ว่าขอบอกเลยว่าอากาศเย็นมากๆเลยนะคะ ทุกคนเย็นมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะ งานอ่าคนไทยกันนะคะ ว่าเรามีอาหารอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะทุกคนไปค่ะ
ต้มแล้วค่อยมาตำนะแต่ว่าหางข่อยนั่นแม่นถือข่อยที่ต้มข่อยก็ต้องมาผัดอีกเที่ยนึง
คั่วใส่เครื่อง
เออคั่วใส่เครื่อง
Du, vil du, vil du jeg, jeg skulle stått på en sånn?
เออบ่นั่งไกลมึงก็ได้นี่นี่นี่นั่งด้วยไกลก็ได้ดอกทู่
ถ่ายได้ใช่ไหมนะ
เอาไว้แบบนั้น
เดี๋ยวไปลง YouTube หน่อย
เลยเอาเลย
อันนี้เป็น
เออฉันแบกท้องได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฉันเข้าทางในก็ได้บ่เป็นหยัง
ตำฝ่าเท้าเตียนฝ่าเท้าไก่
โอเคโอเค
อันนี้ก็จะเป็นน้ำขนมจีนน้ำยานะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คืออะไรพี่ใจ
อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
Du,
อันนี้ต้มแซ่บ
skal jeg finne varmt vann til deg?
กระดูกหมูอ่อนแล้วก็ผัก
บ่บ่กูบ่ถอดก็ได้บ่เป็นหยังดอก
ขนมจีนน้ำยา
มาเป็นห่วง
กะทิไก่
ฉันนุ่งแบบซี่ก็ได้ฉันบ่เป็นหยังดอก
ข้างในโอเคนะคะ
เอาเลือดทางไหนเรา อันนี้ใครทำ
อันนี้น้องเมย์ทำเขาทำทอดมัน
ทอดมันกุ้งเหรอ
อืม
Hva er dette for noe?
อ่ะชิมชิมชิมดู
ได้ได้ได้นะสกัมปิดูค่ะ
ชิมดูชิมดู
Jeg må spørre deg.
Liksom fiskekake
Ja.
Sånn, ja.
Nei, to uh, den du kan spise.